สวัสดีครับ กระผมนะครับ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ทุกวันนี้ก็ สมัยก่อนนะครับ ผมก็เคยได้ไปอยู่ประเทศลาวนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะมาขอร้องเพลงชาติของ สปป ลาว <coughs> ประเทศลาวแผ่นดินยาวมีสิบแห่ง แบ่งเป็นลาวแห่งแต่ยอดกูลงฮอดชายโขง อยู่ตามน้ำโขงแม่นบ่แก้วด่านช้าง ตั้งอยู่วางกลางเป็นนครสสีตนา ทางภาคใต้คำม่วนแขวงสะหวัน ตัวลงจากนั้นเป็นนครจำปาสัก อยู่ปกปักเซบั้งไฟเซบั้งเผา ตั้งแต่เก่าแต่ก่อนบ่หันมา โลกลือซาแขวงบ่พันทั้งหก รวมเป็นกกทั้งเชียงขวางมหาไซ ประเทศลาวมีแนวลาวอิสระ มีลักษณะในเวียกงานเข้มแข็งต่อสู้ นะครับ มันก็จะลืมๆไป เพราะมันนานหลายปีแล้ว ตอนนั้นผมเองก็อยู่ในประเทศลาวประมาณอายุนะครับ อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ คือไปเที่ยวประเทศลาวนะครับ เพื่อนก็ชวนไปสมัครทหารนะครับ ก็ไปนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะฝากความคิดถึงนะครับ ไปหาเพื่อนๆ หรือไปหาผู้กองนะครับ คือพี่บุญกองนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่รู้ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่แล้ว ช่วงนั้นท่านก็อยู่ประมาณ สี่สิบ ปี ผมก็ ยี่สิบ ปีนะครับ ตอนนี้ผมก็ หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็อยู่ในประเทศลาวนั้นก็ เจ็ด ปีนะครับ ที่นี่ผมก็จะได้มาร้องเพลงทหารลาวนะครับ ว่าที่ จอมภูเขาเก่ง ครับ ลมพัดจอมภูเก่งหนาวเย็น ฝนห้วยห้ามเมฆมัวมืดมัว ลมเย็นพัดหมอกเมฆมัว หนาวไปทั่วจอมภูสูงเด่น หนักหอไปจำคืนเพ็ญ ทนตัวหนาวเย็น หากสาปอมภู หมอกจังเลี้ยวไปทางข้างหน้า ฝูงปวงบ้าจากกาพัดยึดแดน ป่าดง มันทางจนเป็น ความเกียดแค้นไปทั่วทุกเงียง พ่อแม่คอยทุกเศร้าแรง คอยลูกหลานแพง ของประชาชน หมอกจังเลี้ยวเบิ่งทางข้างหน้า ฝูงปวงบ้าจากกาพาดจิตเดช ป่าดง มันทางจนแปน ความเกียดแค้นไปทั่วทุกแง่ง พ่อแม่กูทุกเศร้าแรง กูลูกหลานแพง ปลดปล่อยประชาชน ครับ เพลงนี้ก็ขอมอบให้แก่พี่บุญกองนะครับตอนนี้ก็ ปลดเกษียณไปแล้วนานแล้วนะครับเนาะ แล้วก็จ่าผิวจ่าโนรัก นะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนกันนะครับที่ อ่า คุณคุณอ่าคุณอะไรคุณถาวรหรือคุณอะไรนะครับผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ ยังมีความสุขกันไหมครับคุณอยู่บ้านสะพายแล้วก็ พ่อจ่าสอนนะครับพ่อจ่าสอนตอนนี้ก็ปลดเกษียณไปเยอะท่านออกก่อนผมตั้งแต่ อยู่นั่นแหละครับ ท่านก็มีตำแหน่งเป็นนายจ่านะครับแล้วก็ อยู่กับ ท่านนายพัน นะครับ ช่วงนั้นผมก็ไม่รู้ว่า ผู้กองก็รู้รู้แต่ว่า พี่บุญกองนะครับเขาเรียกว่าทางลาวว่าอายบุญกอง นะครับผู้บังคับกองร้อย นะครับ ผู้บังคับกองร้อยนะครับ แล้วก็ ผมก็จะขอบอกว่า ตอนนี้ผมก็ยังมี ชีวิตอยู่นะครับแล้วก็ขอ ขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางประเทศลาวได้อำนวยความสะดวก ให้ผมมาถึงประเทศไทย นะครับ ก่อนคลิปนี้ นะครับก่อนผมจะปิดคลิปนี้ผม ก็ ให้ประเทศลาวของเรานะครับ รุ่งเรือง ให้มีความสมบูรณ์ รัฐ ก็ให้ พัฒนาให้ สวัสดิการแก่ประชาชนมั่งนะครับเหมือนว่า ช่วงนั้นเราได้ต่อสู้ว่า คอมมิวนิสต์นี้จะต่อสู้เอาสันติภาพ เอกราชประชาธิปไตยเอกภาพ วัฒนาถาวรนะครับ คำขวัญของคอมมิวนิสต์ของ นักปลดปล่อยประเทศลาวก็มีอยู่ห้าข้อคือสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยนะครับ เอกภาพวัฒนาถาวรนะครับ ทำได้ไปถึงไหนแล้ว นะครับ และก่อนจะจบคลิปนี้ ผมก็ขอจะร้องเพลงว่าเสียงปืน เสียงปืนสนั่นตามดงเสียงปืนโคกปืนกลกระนงนังกองตามดิน เสียงปืนนังกองเหมือนฟ้าห้องไปทั่วแผ่นดิน พร้อมกับเสียงเครื่องบินยิงเหมือนแผ่นดินจะเกลื่อนสลาย ตัวพี่ตกอยู่เขตชายแดน ตัวพี่ตกอยู่เขตกันดาร ตัวอายตกอยู่เขตกันดาร ขอแต่น้องน้องคานได้ทำงานสะดวกก็พอ อายุประจำเขตชายแดนนี้หนอ ควรระเบิดจะทมคออายขอรักเดียวตลอดตาย ครับนะ แล้วก็ อ่า งวดหน้านะครับ เราก็จะมาเจอกันใหม่สันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนาถาวร นะครับ จงปฏิบัติให้มันได้นะครับเพราะว่า เคย เข้าสัมมนานะครับเข้าสัมมนาครูบาอาจารย์ท่านก็จะ มาเอ่ยคำว่าอืมคอมมิวนิสต์นั้นต่อสู้เอาสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพ นะครับ คือ ว่าสันติภาพเอกราชนั้นหมายถึงว่าทุกคนนะครับมีสิทธิ์ ที่ตามผมสัมมนามานะครับมีสิทธิ์ มีสิทธิ์เรียนหนังสือมีสิทธิ์ เข้าโรงพยาบาลมีสิทธิ์ ทุกอย่างนะครับที่เป็นของรัฐ เพราะว่า คิดยังไงล่ะครับ สันติภาพเอกราชประชาธิปไตย ประชาธิปไตยนั้นนะครับ ก็ ไม่บังคับใคร ใครอยากค้าก็ค้าใครอยากขายก็ขายใครอยากจะทำอะไรก็ได้ที่สิ่งไม่ผิดกฎหมาย นะครับ สันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพ วัฒนาถาวรคือความมั่นคง นะครับคือความมั่นคงของ ประชาชนของประเทศชาติ นะครับต้องคำนึงถึงประชาชนให้ได้นะครับที่ว่า เราได้ มาซึ่งระบบการปกครอง ทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าจะมาได้ด้วยทหารอย่างเดียวนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็รบกันมา ถึงสี่สิบปีก็ไม่มีใครชนะ นะครับ ก็ได้มาเซ็นสัญญา นะครับเซ็นสัญญาหยุดรบว่า สันติภาพมาแล้ว โทนโนมทันแถว แนวลาวฮักษาคณยา เห็นแก่บ้านเมืองและความเป็นสา ครับ จึงได้ตกลงสัญญานะครับ ตกลงสัญญาเซ็นสันติภาพหยุดรบนะครับ ประชาชนก็ขึ้นมา ประท้วงนะครับ ไม่เอารัฐบาล นะครับ ก็ เอาทั้งไอ้ สมัยก่อนเขาเรียกว่าลาวแดงนะครับก็เอาลาวแดงนะครับ ผมก็เลยถือว่า ช่วงนี้ เราได้มาด้วยประชาชน คือว่า เราก็ ร่วมกันนะครับทั้งทหารและประชาชน ถ้าทหารอย่างเดียวก็ไม่ได้ดังนั้น กับผมเอง ก็ได้มาอยู่ประเทศไทยไม่หวังอะไร ไม่หวังเงิน สวัสดิการไม่ทวงถามอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขอแต่ว่าให้ประเทศนั้นมีสันติภาพประชาธิปไตยนะครับสันติภาพเอกราช ประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนาถาวร นะครับ แต่ก็คลิปนี้ ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้า ก็จะมาพูดและก็จะมาเล่าเรื่องต่างๆ ให้เพื่อน สหายทั้งหลายทั้งปวงที่รวมรบอยู่ด้วยกันนะครับ ท่านก็คงจำผมได้ว่าสิบตีเพน นะครับ เขาก็คงจะจำได้นะครับเพื่อนฝูงหลายคนเยอะแยะนะครับไม่ว่าอยู่ลาวใต้บ้าน โพนทอง เมืองโพนทองแขวง จำปาสักนะครับนั่นก็มีเพื่อนอยู่หลายคนครับ ทางไอ้ คุณวันนะครับ คุณวันก็อยู่อยู่บ้านโพนทองนะครับแล้วก็ ผมเองจริงๆนะครับก็ได้มาพักอยู่บ้านโพนทอง เมืองโพนทองแขวงจำปาสักนั่นเองนะครับอยู่ สมัยแต่ก่อนก็อยู่แถวๆนั้นนะครับแล้วก็มี ไปเที่ยวไปอะไรรู้กันกับเพื่อนกับฝูงเขาก็เลย พาเข้าไปสัมมนา นะครับเมื่อสัมมนาแล้ว ผมก็รู้ว่าเป็นระบอบที่ดี เป็นเจ้าของประเทศชาติเขาบอกอย่างนั้นเป็นเจ้าของประเทศชาติเรียนก็ไม่ต้องเสียเงิน เข้าโรงพยาบาลก็ไม่ต้องเสียเงิน ที่สัมมนากันนะครับ แต่สมัยนี้ไม่รู้เสียหรือไม่เสียนะครับ ผมก็ไม่เคยไปสักที หมดเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ